อะแฮมอะแฮมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญอัศวินและจอมเวททุกท่านรับฟังได้เลยครับ ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ตอนที่หนึ่งร้อย ใช้เอ๋อเตาแห่งสังสารวัฏ ไซออนแห่งแสง นักบุญธิดาแห่งสังสารวัฏในตอนนี้เฉินจือเตี้ยนได้กล่าวถึงเงื่อนไขเหล่านี้และอีกห้าคนก็เข้าใจในที่สุดว่าทำไมเฉินจือเตี้ยนถึงเลือกหน่วยล่าปีศาจซึ่งเป็นทหารระดับแรกของพวกเขาและมีความคาดหวังสูงสำหรับพวกเขา พรสวรรค์สองประเภทที่หาได้ยากจนไม่เคยปรากฏมาก่อนเป็นเวลา สองพัน ปีบัดนี้ได้ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิดในเวลาเดียวกันและเป็นส่วนหนึ่งของทีมของพวกเขาแม้ว่าวีรบุรุษในตำนานเหล่านี้จะน่าเกรงขาม แต่ในแง่ของพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิดพวกเขาน่าจะเป็นขั้วตรงข้ามจากสองคนนี้ ร่างกายของไซออนแห่งแสงเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดและไม่เคยปรากฏมาก่อนและไซออนแห่งสังสารวัฏจากตำนานก็จับจักรพรรดิเทพปีศาจลงด้วยตัวคนเดียวแม้ว่าในเวลานั้นจักรพรรดิเทพปีศาจจะอยู่ในสภาพค่อนข้างอ่อนแอแต่ก็ยังคงเป็นจักรพรรดิเทพปีศาจ การที่สองคนนี้เข้าร่วมหน่วยล่าปีศาจเดียวกันใครๆก็สามารถจินตนาการถึงการพัฒนาในอนาคตได้ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีหานอยู่ก็ตอบสนองในที่สุดหายใจเข้าลึกๆท่านปู่ของข้าคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์หัวหน้าพันธมิตรวิหารหานเฉียนพลังจิตวิญญาณภายในโดยกำเนิดของข้าคือหกสิบสามแต่หลังจากที่ข้าบรรลุข้อตกลงผู้พิทักษ์กับอาจารย์ข้าก็มีความสุขกับการแบ่งปันพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิดเพิ่มพลังจิตวิญญาณภายในโดยกำเนิดของข้าให้สูงถึงแปดสิบแทบไม่ถึงระดับของร่างกายที่พรจากสวรรค์ ทำได้อย่างนั้นหรือที่ด้านข้างซือมาเซียนกระโจนขึ้นทันทีทันใดนั้นพุ่งไปที่ด้านข้างของหลงเฮ่าเฉินและจับมือของเขาหัวหน้าหัวหน้าท่านยอมรับอัศวินผู้พิทักษ์คนอื่นหรือไม่ทำให้ข้าหนึ่งโปรดเออพลังงานจิตวิญญาณภายในโดยกำเนิดคือหกสิบเก้า ช่างไม่ยุติธรรมเลยมันเป็นเพียงระดับเดียวเท่านั้นนอกเหนือจากเจ็ดสิบ มีความแตกต่างเพียงตัวเลขหลักเดียวระหว่างพลังงานจิตวิญญาณภายในโดยกำเนิดที่หกสิบเก้าและเจ็ดสิบแต่เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถก้าวผ่านจากขั้นตอนที่แปดไปยังขั้นตอนที่เก้าได้หากใช้ความพยายามมากพอ สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือพลังงานจิตวิญญาณภายในที่เจ็ดสิบหากข้อกำหนดเบื้องต้นนี้ไม่สำเร็จต้องใช้ความพยายามอย่างน้อยสิบครั้งจึงจะสำเร็จและอัตราต่อรองจะต่ำกว่ามากแน่นอนปัจจัยแห่งโชคก็สำคัญเช่นกัน คนที่มีพลังวิญญาณภายในโดยธรรมชาติที่สูงกว่าเจ็ดสิบมีไม่กี่คนนับประสาอะไรกับคนที่มีอายุมากกว่าแปดสิบที่เกือบจะบรรลุขั้นที่เก้าไม่ช้าก็เร็วไม่น่าแปลกใจที่เขาตื่นเต้นมากในทันที หลงเฮ่าเฉินเผยรอยยิ้มที่ขมขื่นรอให้ทุกคนแนะนำตัวเองก่อนไม่น่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่อาจารย์ท่านมีรีเทนเนอร์สองตัวแล้ว อีกอย่างข้าเกรงว่า หานอยู่รีบไปด้านข้างของเขาไม่ใช่ว่าเขาต้องการปฏิเสธซือมาเซียนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพิจารณาสภาพของหลงเฮ่าเฉิน หลงเฮ่าเฉินส่ายหัวไม่มีปัญหาข้าไม่ได้วางแผนที่จะใช้การควบคุมท่านและยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถทางจิตโดยกำเนิดของข้าก็สูงไม่น่ามีปัญหาถ้าข้าเอารีเทนเนอร์เพิ่มอีกหนึ่งอัน เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้นหานอยู่ก็นิ่งเงียบหลงเฮ่าเฉินนั้นตามหาไซออนแห่งแสง ดังนั้นสถานการณ์ของเขาจึงไม่สามารถเทียบได้กับคนทั่วไป ความตื่นเต้นของซือมาเซียนเพิ่มขึ้นทันทีการเป็นผู้ติดตามของคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่น่ากระย่องแต่ตัวตนของเจ้านายเป็นปัจจัยสำคัญหลังจากเวลานี้ทุกคนมีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับอารมณ์ของหลงเฮ่าเฉิน ในที่สุดเขาก็สามารถดึงนางฟ้าท่าแสงมาหาเขาได้ด้วยจิตใจที่เมตตาของเขาเพียงอย่างเดียว เธอได้รับประโยชน์จากมันนับประสาอะไรกับสหายของเขาเองการได้เห็นรูปลักษณ์ที่ไม่สะทกสะท้านของหานอยู่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงเรื่องนั้น ข้าจะแนะนำตัวเองข้าไม่มีภูมิหลังที่ลึกซึ้ง พ่อของข้าเป็นบ้าบิ่นจากวิหารนักรบและแม่ของข้าเป็นอัคบิชอปขั้นที่หกจากวิหารบวรตอนที่ข้ายังเด็กมาก พ่อเสียชีวิตในการต่อสู้กับปีศาจเขาเป็นวีรบุรุษของวิหารนักรบคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของข้ามาจากแม่ของข้าแต่ในขณะเดียวกันข้าก็สืบทอดความสามารถความบ้าคลั่งจากพ่อของข้านี่ทำให้ข้าค่อนข้างไม่เหมาะสมแม่ไม่อยากให้ข้าตายในสนามรบเหมือนพ่อแม่จึงเลี้ยงข้าให้เป็นนักบวชแต่ข้าไม่สามารถเรียนรู้ความสามารถประเภทการรักษาใดๆได้เหมือนนักบวชทั่วไปในขณะที่ข้าเรียนรู้ความสามารถประเภทต่อสู้ได้เร็วมาก สิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์ปัจจุบันของข้าเพราะข้าไม่เคยได้รับการฝึกฝนจากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ใดๆตั้งแต่ยังเด็ก ข้าจึงสร้างเส้นทางของข้าด้วยตัวเองและพละกำลังของข้าอาจจะยังน้อยไปเมื่อเทียบกับของท่านอย่างไรก็ตามข้าจะทำให้ดีที่สุดในอนาคตเพื่อเป็นนักบวชที่มีระเบียบวินัย เขาทำให้ตัวเองดูเหมือนไม่มีอะไรแต่พลังงานทางจิตวิญญาณภายในโดยกำเนิดที่ หกสิบเก้า เป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่หาได้ยากในกลุ่มพันธมิตรเทมเพิลทั้งหมดการไปถึงจุดสูงสุดของการบ่มเพาะขั้นที่สี่ด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปีและเข้าสู่ขั้นที่ห้าหลังจากนั้นไม่นานไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำหลินซินรู้สึกมืดมนในขณะที่เขาพูดว่าทำไมข้าถึงไม่มีเจ้าลักษณะแห่งแสงด้วย ด้วยการมีอยู่ของสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นการแบ่งปันพรสวรรค์โดยกำเนิดมันจะดีมากท่านปู่ของข้าเป็นหัวหน้าผู้ช่วยของพันธมิตรจอมเวท จอมเวทครูสอนพิเศษและกัปตันกองทหารเวทหลินเฉินแต่เขาไม่ได้ชอบข้าขนาดนั้นข้าค่อนข้างตรงกันข้ามกับซือหมาเซียนเขาไม่สามารถเรียนรู้เวทมนต์การรักษาได้ในขณะที่ข้าไม่สามารถใช้เวทมนต์ที่น่ารังเกียจได้แต่ในด้านการเล่นแร่แปรธาตุและการรบเพาะพลังวิญญาณพรสวรรค์โดยกำเนิดของข้าค่อนข้างดีด้วยพลังวิญญาณภายในที่มีมาแต่กำเนิดถึงเจ็ดสิบสี่ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าข้าไม่สามารถใช้เวทมนต์เชิงรุกได้ข้าก็จะบอกว่าพี่ใหญ่ก็เป็นอัจฉริยะเช่นกันแต่เอาเป็นว่าพี่ใหญ่มียาก็เลวพอกัน จากวิธีที่เขาพูดโง่ๆทุกขนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแต่หลงเฮ่าเฉินมองเห็นได้ลางๆว่าภายใต้คำพูดโง่ๆเหล่านี้ความเศร้าโศกปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาหลงเฮ่าเฉินคิดกับตัวเองว่าสถานการณ์ของหลินซินที่ไม่สามารถเรียนรู้เวทมนต์เชิงรุกได้นั้นอาจจะไม่ง่ายเหมือนของซือหมาเซียนอย่างไรก็ตามเมื่อมันเกี่ยวข้องกับความลับอันเจ็บปวดของคนอื่นหลงเฮ่าเฉินจะไม่ถามเรื่องนี้โดยธรรมชาติ หวังหยวนหยวนประกาศว่าควรเป็นตาข้าแล้วข้าไม่มียาแต่ข้ามีแรงข้าคือผู้สืบทอดโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมา และสายเลือดของข้าก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดในวิหารนักรบปู่ทวดของข้าเคยเป็นนักรบบ้าบิ่นขั้นที่เก้าก่อนจะตายด้วยน้ำมือของปีศาจปู่ของข้าเป็นหัวหน้าคนก่อนของวิหารนักรบอยู่ที่ขั้นที่เก้าเช่นกันแต่เขาก็ตายด้วยน้ำมือของเทพปีศาจที่ห้าเช่นกันและพ่อของข้าเสียชีวิตพร้อมกับปู่ทวดของข้าในสนามรบในครอบครัวของเราข้าเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเธอทุกคนมีสีหน้าจริงจังทันทีปู่ทวดปู่และพ่อของเธอเสียชีวิตด้วยน้ำมือของปีศาจไม่น่าแปลกใจที่หวังหยวนหยวนมีพฤติกรรมเช่นนี้เมื่อต่อสู้กับปีศาจต่อสู้ราวกับว่าชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับมัน สายเลือดของเธอถูกล้างออกไปเกือบหมดแล้วและแม้ว่าสีหน้าปกติของเธอจะดูเฉยเมยแต่เจตนาสังหารที่เธอแสดงออกมานั้นไม่ได้ถูกปกปิดเลย ข้าชื่นชมผู้อาวุโสของเทพมารเพชฌฆาตและเป้าหมายในชีวิตของข้าคือการเป็นเหมือนพวกเขาผู้หญิงคนนี้วางแผนที่จะฆ่าเธอไปทางด้านข้างของปีศาจ ขอบอกไว้ก่อนว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบผู้ชายและจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเข้าไปพัวพันกับอารมณ์ ยกเว้นจากการฆ่าปีศาจทั้งหมดข้าไม่มีวัตถุประสงค์อื่น เมื่อพูดมากแล้ว เธอก็เหลือบมองซือหม่าเซียนเล็กน้อยที่ยังคงตื่นเต้นอยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเธอซือหม่าเซียนก็ตกใจความตื่นเต้นที่เขาได้รับจากการเรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งปันพรสวรรค์โดยกำเนิดลดลงเล็กน้อยเขาขมวดคิ้วเขากลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็ว พี่สาวหยวนหยวนไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความจริงที่ว่าท่านไม่ชอบผู้ชายท่านยังมีค่าและข้าก็ไม่ชอบผู้ชายเหมือนกันเฉินหยิงเอ๋อหัวเราะอย่างมีความสุขพวกท่านทุกคนได้พบกับท่านย่าของข้าแล้วหัวหน้ารองของวิหารแห่งจิตวิญญาณผู้อัญเชิญในระดับจักรพรรดิซันสุยแห่งจิตวิญญาณปู่ของข้าเป็นแบบเดียวกับหัวหน้าวัดจิตวิญญาณ พวกเขายืนยันที่จะแต่งงานกับข้ากับหยางเหวินเจ้าดังนั้นข้าจึงเลือกที่จะหนีแต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าโชคของข้าจะดีขนาดนี้ในการเลือกล่าปีศาจข้าอัญเชิญอสูรเวทขั้นที่แปดในระหว่างการแข่งขันรอบคัดเลือกมันน่ากลัวมากจนไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับข้าและเจ้าก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นให้ข้าบอกความลับแก่เจ้าหยางเหวินเจ้าเป็นหลานชายของหัวหน้าพันธมิตรหยางเฮาฮานเขายังเป็นคนที่เจ้าเคยพบมาแล้วในอดีต แม้ว่าทุกคนจะเดาก่อนหน้านี้ว่าภูมิหลังของเฉินหญิงเอ๋อไม่ธรรมดา แต่คำพูดของเธอทำให้พวกเขาประหลาดใจอย่างลับๆวิหารแห่งจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ลึกลับที่สุดในทั้งหกแห่งแต่เธอก็เป็นหลานสาวของหัวหน้าโดยไม่คาดคิด หลินซินถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่สิ่งนั้นกับประตูอัญเชิญสิ่งมีชีวิตของเจ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นคือเวทอัญเชิญของขั้นที่แปด เฉินหญิงเอ๋อตอบอย่างทำอะไรไม่ถูกพลังงานภายในโดยกำเนิดของข้าค่อนข้างแปลกข้าไม่สามารถใช้คาถาอัญเชิญประเภทอื่นๆได้มากมาย ท่านปู่ของข้าบอกว่าข้าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิดของร่างแห่งความโกลาหลสถานการณ์ปัจจุบันของข้าไม่ปกติเพราะร่างแห่งความโกลาหล มาพร้อมกับความไม่แน่นอนที่สำคัญก่อนที่ข้าจะไปถึงขั้นตอนที่เจ็ดคาถาอัญเชิญใดๆจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับข้าในการเรียนรู้ แต่ถ้าข้าเติบโตถึงขั้นที่เจ็ดบ่มเพาะความลึกลับแห่งความโกลาหลข้าจะสามารถใช้คาถาอัญเชิญทุกย่างก้าวที่เข้าถึงได้ในทันทีมีรายงานว่าปีศาจค่อนข้างกลัวคนแบบเดียวกับข้าดังนั้นหากพวกเขารู้ว่ามีซัมมอนเนอร์ที่ครอบครองร่างแห่งความโกลาหลพวกเขาจะต้องส่งโรงไฟฟ้าจำนวนมากไปฆ่ามัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่ปู่ย่าตายายของข้ายืนยันที่จะเชื่อมโยงข้ากับ หยางเหวินเจ้าโดยการแต่งงานหืมข้าไม่กลัวแม้ว่าข้าไม่ต้องการให้หยางเหวินเจ้าปกป้องข้าและข้าก็ไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากปู่หรือย่าของข้าด้วย ร่างกายที่สร้างความกังวลอย่างมากให้กับปีศาจแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าสิ่งใดที่ทำให้ปีศาจต้องกังวลเช่นนั้นแต่กายแห่งความโกลาหลนี้ก็ยังหาที่เปรียบไม่ได้กับไซออนแห่งแสงและนักบุญธิดาแห่งสังสารวัฏซึ่งค่อนข้างขาดการเปรียบเทียบแต่ในทีมเล็กๆของพวกเขาที่มีเจ็ดคนพวกเขามีร่างกายที่พิเศษอย่างมากอยู่แล้วสามตัว หลังจากเฉินหญิงเอ๋อแนะนำตัวเองเสร็จหวังหยวนหยวนก็เผยรอยยิ้มอันขมขื่นข้าเชื่อว่าถ้าเราอยู่รอดได้จนถึงวันที่ได้รับตำแหน่งนั้น เราจะไม่ถูกเรียกว่าทีมที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป ในเช้าวันต่อมาหัวหน้าหน่วยล่าปีศาจที่ตั้งขึ้นใหม่ทั้งสิบได้ออกคำสั่งให้สมาชิกทั้งหมดของทีมล่าปีศาจที่ตั้งขึ้นใหม่จัดข้าวของสำหรับการเดินทางเตรียมตัวกลับไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ การกลับมาของพวกเขาซึ่งกำหนดเวลาไว้หลังจากการทดสอบสามเดือนถูกเลื่อนไปก่อนหน้านี้เนื่องจากการล่าถอยของกองทัพปีศาจที่ยิ่งใหญ่โดยรวมแล้วการทดสอบเหล่านั้นประสบความสำเร็จและหน่วยล่าปีศาจที่ตั้งขึ้นใหม่สิบหน่วยก็กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม พวกเขามีส่วนร่วมอย่างดีกับเทือกเขาพ่อมดและได้รับการอนุมัติอย่างเพียงพอจากกองทัพของเทือกเขาพ่อมดเช่นเดียวกับวิหารนักฆ่า แต่เวลาในวัยเยาว์ของพวกเขาจะเสียเปล่าไปไม่ได้โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่อยู่ที่นั่นนานนักการสิ้นสุดของการทดสอบครั้งนี้ยังบ่งบอกถึงการเริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริงของหน่วยล่าปีศาจทั้งสิบที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือเทพมารเพชฌฆาตซึ่งปรากฏตัวในทวีปเมื่อสามร้อยปีก่อน เซิงหลิงซินและหลานเยี่ยนหยูส่งหน่วยล่าปีศาจที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่สิบคนเป็นการส่วนตัว เมื่อมองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆหลงเฮ่าเฉินดวงตาของหลานเยี่ยนหยูก็ชุ่มชื่นขึ้นแล้ว เนื่องจากผลที่ตามมาจากการใช้เตาแห่งจิตวิญญาณแห่งการหวนคืนสู่วัยเด็กของสามีของเธอ ในที่สุดความสัมพันธ์ของพวกเขากับลูกสาวก็ดีขึ้นด้วยความยากลำบากอย่างมาก แต่การที่ต้องจากกันอีกครั้งในฐานะแม่ของเธอใครๆก็จินตนาการถึงความเจ็บปวดในปัจจุบันของเธอได้ เซิงหลิงซินก็ยืนอยู่ที่นั่นเช่นกันมองดูลูกสาวของพวกเขาด้วยความรู้สึกอบอุ่นเม้มปากเล็กน้อยเขาฟื้นความทรงจำทั้งหมดแล้วและลูกสาวของเขาที่มาเยี่ยมเขาสองสามครั้งก็สร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นพิเศษ สมาชิกคนอื่นๆของหน่วยล่าปีศาจระดับทหารระดับหนึ่งได้ติดตามเกาหญิงเจี๋ยเพื่อขึ้นรถมาแล้ว ดังนั้นมีเพียงหลงเฮ่าเฉินและชัยเอ๋อเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ลุงเซิงป้าหลานดูแลตัวเองด้วยหลงเฮ่าเฉินโค้งคำนับต่อหน้าเซิงหลิงซินและหลานเยี่ยนอยู่ด้วยความเคารพไม่ใช่ด้วยคำนับอัศวินแต่ด้วยคำนับของรุ่นน้อง เผชิญหน้ากับเยาวชนคนนี้ซึ่งเคยเดิมพันชีวิตกับเขาเซิงหลิงซินก้าวข้ามระยะทางด้วยก้าวใหญ่อ้าแขนของเขาและกอดเขาครั้งใหญ่ ฮ่าวเฉินขอบคุณ คำไม่กี่คำเหล่านี้เต็มไปด้วยอารมณ์เซิงหลิงซิน ชัดเจนมากเกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของพวกเขาถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเขาลูกสาวของพวกเขาคงไม่เปิดใจแบบนี้ แม้จะมีความจริงที่ว่าเวลาในการติดต่อของพวกเขาสั้นแต่หลงเฮ่าเฉินได้เอาชนะเซิงหลิงซินด้วยการกระทำของเขาแล้วพวกเขาจะจู้จี้จุกจิกได้เมื่อพวกเขามีเด็กหนุ่มผู้ใจดีและให้อภัยและเจ้าของร่างกายของไซออนแห่งแสงเป็นคู่หูของลูกสาวใช่พวกเขายังเด็กอยู่แต่แล้วไงล่ะ เซิงหลิงซินเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเมื่อไหร่หลงเฮ่าเฉินจะพยายามทำให้ดีที่สุดและไม่ละความพยายามเพื่อปกป้องลูกสาวของพวกเขา หลานเยี่ยนอยู่ติดตามเซิงหลิงซินในเวลาที่เธอกอดหลงเฮ่าเฉินหลานเยี่ยนอยู่จ้องมองไปที่ไฉเอ๋อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือสำลักอารมณ์เธอถามอย่างไม่แน่นอนว่าไคเอ๋อแม่แม่กอดลูกได้ไหม ใบหน้าของไฉเอ๋อยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิมแต่ด้วยประสาทสัมผัสที่เฉียบคมหลงเฮ่าเฉินมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ถูกรบกวนอย่างที่แสร้งทำเป็น ใช่ ไฉเอ๋อตอบกลับเธอแยกจากกัน ทันใดนั้นน้ำตาของหลานเยี่ยนอยู่ก็ไหลลงมาก้าวไปข้างหน้าทันใดนั้นเธอก็โผล่เข้าหาลูกสาวของเธอร้องให้เสียงดังและขมขื่น ในเวลานั้นเองที่ไฉเอ๋อรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างแตกสลายในหัวใจของเธอ ในที่สุดเธอก็ทำลายโซ่ตรวนที่ผูกมัดเธอมานานพลังงานที่อธิบายไม่ได้ระเบิดออกมาจากส่วนลึกภายในตัวเธอและบนหน้าผากของเธอก็มีสัญลักษณ์สีดำที่คลุมเครือปรากฏขึ้น ของ ภายใต้การเฝ้าดูของหลงเฮ่าเฉินและเซิงหลิงซินไม้เท้าไม้ไผ่ในมือของไฉเอ๋อตกลงสู่พื้นจู่ๆกระแสอากาศสีเทาที่ไม่มีตัวตนก็ระเบิดออกมาจากร่างของเธอและดวงตาทั้งสองข้างที่หมองคล้ำและไร้อารมณ์ของเธอก็กลายเป็นสีดำสนิทราวกับว่าแสงแห่งความมืดจำนวนนับไม่ถ้วนส่องมาที่พวกเขา ไฉเอ๋อค่อนข้างเฉื่อยชาคลายอ้อมกอดข้างหนึ่งของแม่ยกมือขึ้นช้าๆเธอเองก็ริเริ่มที่จะกอดแม่ของเธอเบาๆโลกสีดำบริสุทธิ์แต่เดิมของเธอค่อยๆถูกย้อมไปด้วยสีต่างๆแม้ว่าขั้นตอนนี้จะช้าแต่สีแต่ละสีก็ชัดเจนมากขึ้นในดวงตาของเธอ ถูกต้องเพียงเสี้ยววินาทีที่ไคเออร์ยอมรับอ้อมกอดของแม่โซ่เส้นสุดท้ายที่จำกัดเตาแห่งวิญญาณแห่งสังสารวัฏของเธอก็ขาดสะบั้น และในที่สุดเธอก็ได้รับพลังที่แท้จริงของเตาแห่งจิตวิญญาณแห่งสังสารวัฏในขณะนี้ไฉเอ๋อฟื้นสายตาของเธอแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปนางไม่ได้เป็นเพียงเด็กสาวตาบอดอีกต่อไปแต่เป็นธิดานักบุญแห่งสังสารวัฏตัวจริงที่เอาชนะประสาทสัมผัสทั้งห้าที่สูญเสียไปแล้ว ภาพที่อยู่ใกล้ๆนั้นแตกต่างกันและในขณะที่ไฉเอ๋อกำลังโอบกอดแม่ของเธอ เธอสามารถมองเห็นทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเธอเธอมองไปที่เขาและที่พ่อของเธอและการแสดงออกในดวงตาของไฉเอ๋อกลายเป็นเรื่องโง่เขลาหลังจากร่องรอยสุดท้ายของความหนาวเย็นในอดีตของเธอหายไป ในที่สุดดวงตาของเธอก็ชุ่มชื้น โม แม่ พ่อ